สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้หมีมนจะพาเพื่อนๆมาดูเด็กๆฝึกสเก็ตกัน วันนี้พอดีหมีมนไม่ได้ขายของเลยพามาดูเด็กๆฝึกโรลเลอร์เบลดวันเล็กนะคะ อันนี้พี่วีวีเตรียมตัวมาแล้ว พี่วีวอร์มอยู่ ส่วนน้องแคทนะคะ ตอนนี้กำลังเพิ่งเริ่มหัด จากการทรงตัวนะคะ เข้าวันเล็ก เข้าโคน น้องแคทสู้ๆไหมคะลูก สู้ๆใช่ไหม อันนี้พี่กายเพิ่งมาถึงนะคะ พี่กายก็วอร์ม ส่วนพี่อิงก็วอร์มเหมือนกัน มาแล้วสาวน้อยของมิ อึ๊บ อุ้ยสาวน้อยข้ามหลายโคนเลยลูก หนูต้องแขนตึงนะคะลูก เอาเหยียดแขน โอเค พยายามทำตัว balance ค่ะลูก พยายาม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ เก่งจังเลย โอ้ <laughs> ใช้วิธีนี้เหรอลูก
ใช่ จะได้ไม่ปวด
โอ้ย เก่งจังเลย เออ ฉลาดจังเลยลูก เออ เก่งจังเลย อ้าว วัน เอามาเร็ว มาเร็ว อ้าว เหยียดแขน โอ้ย ข้ามโคน อุ๊บ อึ๊บ หนูต้องไอ้นี้สิคะลูก
ล้มหมดเลย
ล้มหมดเลย เออ นี่พี่วีวีวิ่งอัดแล้ว จะวิ่งอัดแล้วนะคะ พีบี เออ โอเค พี่กายวอร์ม เพราะพี่กายเพิ่งมาถึง พี่กายได้เพิ่งวอร์ม อ่ะ พี่อิงอัดมาลูก พี่อิงอัดมาค่ะ
เกือบแล้ว หนูไม่ลงด้วย ติด ติด ติด
โอเค เก่งมาก พี่บีข้ามหลายคนเลยค่ะ ได้มายกแขนดีๆ แขนต้องตึงลูก แขนต้องตึงค่ะ ได้ไหม ประกันได้ไหม โอ้โห นานๆทีใช่ไหมลูก
ขอได้สองคน
อ่ะลองร้องคนพี่ดิ โอ้ข้ามเยอะเลยโอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอลูก ระวังพี่กายชนลูกโอ้ยนั่นไงระวังพี่กายชน เอาเก็บโคนดีๆลูกเก็บโคน
หมดแล้ว
โอเค อ่ะหนูไปเริ่มใหม่ไหม
ยืน ข้างเดียวก่อนวิ่งไป อย่าเพิ่งเข้าโคนเอาข้างเดียวก่อนให้ได้ก่อน ยกขาไปข้างหลังยกแขนด้วย
โอ้โอ้โอ้ อ่ะน้องแคทไม่เรียงโคนก่อนลูก ทำอะไรนะคะ
เอายางจากถุงเท้า
โอ้ยทำไมต้องเอายางจัดถุงเท้าลูก
เพราะว่าใส่ไว้เมื่อเช้ามันอันนั้น หลวม
อ๋อมันหลวมอะไรหลวม
ถุงเท้า
ถุงเท้าหลวม
ใช่ <laughs> ต้องถอด
ถอดได้ไหมคะ
เป็นแต่ข้างนี้ถอดยาก
อืม ไหน
นี่
<laughs> แล้วทำไมหนูไม่เอาอันใหญ่ๆมาลูก
สอง มีสองข้างอีกข้างมันก็มี
เหรอ
ใช่
<laughs> ทำไมหนูไม่เอาอันใหญ่ๆมา ไออันเล็กๆมาลูกอันที่พอดีเท้า
นี่ไงก็อันเล็กไง
อ๋อเหรอไม่ถึงยางอ่ะ
มันก็มีแต่อันเล็กนี่แหละ
เออ
อันใหญ่ไม่ได้เอามา
<laughs> อืม
เผื่อมีคนใช้
เหรออ๋อหนูจะเอามาทำอะไรจะมามัดผมเหรอ
ไม่ใช่เอามามัดถุงเท้านี่แหละ
อ๋อ
รองเท้ามันหลวม
เอามัดผมไหม
มัด
เอาตรงนั้นนะมัดแล้วนะ
โอ้ยเจ็บ มัดที่ไหน
อ่าโอเค แค่ถือดามิดามิดามิมัดฮะ มัดผมให้สาวน้อย
ผมยาวนะ
เออน้องแคทต้องไปตัดหน้าม้า
ตัดเอามาแต่ไม่ตัดตรงใกล้ๆคิ้วนะไม่ชอบ
โอเค โอเคอ่ะ ไปซ้อมต่อไปคนเก่งไปซ้อมต่อ ไหนเอามาใกล้ๆก่อนได้ลองทำไหนเมื่อกี้หนูบอกจะทำท่าอะไรนะทำท่า snake เหรอ บอกว่าถ้าทำท่า snake ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ตรง เธอทำข้าวสเน็คแต่อันนี้มันเล็กเกินอ่ะมันจะล้มนี่แหละ
เหรอ
แต่ขอไปทำตรง
แต่มันก็ต้องฝึกมาจากโคน50ปะคะลูก
คน
อ่า แขนต้องไอ้นี้ด้วยค่ะลูกแขนหนูอะ
แขนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ใช่แขนมันต้องไอ้นี้ค่ะเหมือนที่พวกพี่บีบีทำอะค่ะ
ตรงนะคะ
พี่บีมาทำแขนให้น้องดูหน่อยลูกว่าทำยังไง พี่บีคะ ขึ้นมาทำแขนให้น้องดูหน่อยค่ะลูก ดูพี่บีบีก่อนไหมลูกให้พี่บีสอนก่อน
แล้วแต่บางคนอะ
พี่บีลอง
แต่ละคนมันเป็นยังไงอะ
หนูลองทำให้น้องดูก่อนน้องแคทดูพี่บีบีค่ะลูก
เอามือนิ่งๆดิ เป็นปลาหมึกทำไมอะ
พี่บีสายโหดนะคะ พี่บีสายโหด
อยู่ตรงนี้เลย ไปไหนไกล แขนนิ่งๆ นิ่งๆ เออทำท่าแบบนี้ทำไมอะแทนที่แค่จะแบบอยู่นิ่งๆเนี่ยเก่งเนี่ย
เก่งแขนไว้ แขนไว้เก่งเออนั่นแหละ
เออนั่นไงจะทำได้แล้วจะทำได้แล้ว
แขนมันไม่ได้ช่วยให้ไปด้านหน้า มันทำให้ทรงตัว
อันไหนพี่บีทำให้เลยค่ะ
เนี่ยแค่อยู่ข้างๆอยู่นิ่งๆไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อันไหนน้องแคทอีกทีนึง อึ๊บโอ้เกือบได้แล้วเย้ เก่งมากค่ะ วันนี้พี่ๆก็เสร็จแล้วกำลังยืดเส้นค่ะพี่น้องแคทยืดเส้นกับพี่ๆเลยค่ะลูก นี่พี่ๆเสร็จแล้วกำลังยืดเส้นนะคะ ยืดเส้นแล้วจะได้ วันนี้จะไปทำอะไรต่อลูกไปกินข้าวที่ไหน กินหมูกรอบใช่ไหมคะไปกินหมูกรอบโอเคเด็กๆจะไปกินหมูกรอบต่อนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปกินหมูกรอบ
นี่เหรอ
เนี่ย ถ้ายืดเส้นไม่ถึงนะคะจะเจ็บ นี่เราซ้อมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากิน มาแค่กินอะไรคะ ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูนะคะ ของมีก็จะเป็นหมูกรอบนะคะ ของพี่ก็เป็น พี่บิ๊กเป็นอะไรคะลูก
หมูกรอบ
หมูกรอบ หมูกรอบร้านโปรดนะคะ ร้านน้ำเมนะคะ ราชาขาหมูนะ นี่ของโปรด โอเค say bye bye น้องแคท เราไปขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมอะไรลูก
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง
ให้หนูด้วยนะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอ่า